ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณ
คุณจะมาบอกเลิกกับฉันเหรอคะ
ใจเย็นตัวเอง
เอาเป็นว่าฉันจะปรับตัว ฉันเป็นคนง่ายๆ อะไรก็ได้อยู่แล้ว
คืองี้นะคุณ ทุกวันนี้ผมดูแลคุณอย่างดี และให้คุณใช้รถผมด้วย แต่พฤติกรรมของคุณมาทำให้รถผมพัง
ฮะ ฉันเนี่ยนะ ฉันก็แค่ทำรถรกบ้าง กินข้าวแต่งหน้าทำผมในรถ ถ้าอาบน้ำได้ก็คงทำไปแล้ว เพราะฉันต้องตื่นแต่เช้าไปนั่งทนรถติดบนถนน แต่ฉันไม่ได้ทำรถคุณพังแน่ๆนะคะ
ก็วันก่อนคุณจอดรถนอกบ้านตรงทางลาด เล่นจอดแบบไม่ดึงเบรกมือ และสเกียร์จะพังเอา
ก็เข้าเกียร์พีก็พอแล้วไหม
ก็ผมบอกอยู่เนี่ย ว่าคุณต้องดึงเบรกมือเพื่อไม่ให้เกียร์ทำงานหนักเกินไป ไม่งั้นเกียร์จะพังเอา
ฉันน่ะนะ รักรถคันนี้ไม่ต่างจากคุณหรอก ล่าสุดฉันยังเอารถไปติดฟิล์มให้คุณเลย
เรื่องฟิล์มนี่ก็เหมือนกัน คุณเล่นติดฟิล์มราคาถูกที่กันรังสี UV ไม่ได้จริง ต่อไปเบาะหนังในรถก็จะแตกสีซีดแผงคอนโซลละลาย เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเป็นแสนแน่
อ๋อ ก็คุณไม่เคยบอกฉันก่อนนี่
เฮ้ยเรื่องต่อมานะ คุณชอบขับจนน้ำมันใกล้จะหมด มันจะทำให้เศษตะกอนก้นถังถูกดูดเข้าไปในระบบ และจะทำให้หัวฉีดอุดตัน ปั๊มติ๊กพัง
ฉันมันไม่ดีเองอะเกิดมาเป็นลูกคนกลาง พ่อก็รักพี่ แม่ก็รักน้อง คุณมีอะไรจะว่าฉันอีกไหม
เฮ้ยดราม่าไปอีก เรื่องต่อมานะ เวลาคุณล้างรถด้วยการฉีดน้ำแรงดันสูง คุณรู้ไหมว่ามันจะส่งผลเสียต่อระบบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ของรถได้ง่าย ผมเบื่อจะพูดแล้วเนี่ย
นี่ขนาดเบื่อจะพูดเห็นพูดไม่หยุดเลย มีอะไรอีกไหมล่ะ
มีคุณช่วยอย่าเอารถไปจอดใกล้เสาไฟแรงสูงหรือเครื่องจักรไฟฟ้าขนาดใหญ่ได้ไหมเพราะมันอาจรบกวนระบบ keyless หรือแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าทำให้สัญญาณ keyless ล็อกเพี้ยน สุดท้ายละคุณช่วยเช็คลมยางบ้างเหอะ ผมเห็นคุณขับจนลมยางอ่อนทำให้รถกินน้ำมันมากขึ้นเวลาวิ่งและล้อกับโช้คอัพต้องทำงานหนักกว่าปกติ มันทำให้สึกหรอเร็ว และอาจจะทำให้เบรกไม่อยู่ ระยะเบรกยาวขึ้น รถเสียการทรงตัวได้ง่าย
เรื่องแค่นี้เองคุณก็ควรจะบอกให้ฉันรู้ แต่เอาเถอะ วันนี้ฉันรู้แล้ว สิ่งเดียวเลยนะ ที่ฉันคิดคือ คุณน่ะ รักรถคันนี้มากกว่าฉัน คุณน่ะ มันพวกหลงในวัตถุ
พบปัญหาเรื่องเบรกติดต่อเข้ารับบริการได้ที่ Cockpit Auto One Compact Premium Service Center Diamond Service Center และ Grip CompactBrakes InnovateForExcellence.